สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำวุ้นใบเตยกันนะคะ หอมจากใบเตยหวานมันอร่อย ทานเย็นๆแล้วชื่นใจดีค่ะ เทคนิคการทำวุ้นไม่คายน้ำ ทำยังไงให้ใบเตยมีสีสวยใส เมนูนี้สร้างอาชีพได้เลยค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ วัตถุดิบและรายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเริ่มจากการปั่นใบเตยก่อนนะคะ วันนี้ใช้ใบเตยอยู่สิบใบ เอาใบเตยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่โถปั่นแค่ครึ่งเดียว ใส่น้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตร ปั่นเสร็จก็เอาน้ำใบเตยมากรอง ใครจะใช้เป็นผ้าขาวบางหรือกระชอนตาถี่แบบนี้ก็ได้ เราต้องการให้วุ้นของเรามีสีเขียวเข้มขึ้น เราจะปั่นเป็นสองรอบ ถ้าใครอยากได้สีวุ้นเป็นสีอ่อนๆ ก็ปั่นรอบเดียวก็พอนะคะใช้โถปั่นเดิม เอาน้ำใบเตยที่กรองแล้วมาใส่โถ จากนั้นก็นำใบเตยที่เหลือนำมาใส่ให้หมดเลยปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรอง เราจะได้น้ำใบเตยที่มีสีเขียวเข้มขึ้นนะคะได้น้ำใบเตยมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมตัวอื่นด้วยนะคะ วัตถุดิบส่วนวุ้นใบเตย น้ำเปล่า เจ็ดร้อยมิลลิลิตร น้ำใบเตยปั่นคั้นออกมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทราย สองร้อยสามสิบ กรัม ผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง เริ่มจากแช่ผงวุ้นไว้ก่อน สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้ผงวุ้นเขาอิ่มตัวก่อนวัตถุดิบส่วนกะทิ น้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตร กะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม เกลือป่น หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา ผงวุ้น หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ เริ่มจากแช่ผงวุ้นไว้ก่อน สิบถึงสิบห้า นาที แช่ผงวุ้นทั้งวุ้นกะทิแล้วก็วุ้นใบเตยไว้ก่อน เรามาทำตัววุ้นใบเตยกันก่อน พอแช่ผงวุ้นไว้ครบ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วเราก็มาตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อน คนผงวุ้นไปเรื่อยๆ ไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะ พอวุ้นเขาละลายได้ที่เขาจะมีความใส เราจะสังเกตแบบง่ายๆก็คือ จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ดูหลังทัพพี หรือว่าเอาช้อนก็ได้ค่ะ มาดูหลังช้อนว่าถ้าไม่มีเม็ดทรายก็แสดงว่าผงวุ้นละลายดีแล้ว จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลทรายเขาละลาย คนไปเรื่อยๆ พอน้ำตาลทรายละลายเข้ากับน้ำวุ้นดีแล้ว ก็ใส่น้ำใบเตยไปได้เลยค่ะ ใช้กระชอนตาถี่กรองอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะมีเศษของใบเตย จากนั้นก็คนปิดไฟได้ทันทีเลยค่ะ ถ้าเปิดไฟเคี่ยวเขาใบเตยเขาจะตกตะกอน เป็นเม็ดๆ เวลาเราทำวุ้นก็จะไม่สวยนะคะ จะปิดเตาไฟแล้วก็ใส่น้ำใบเตยทันทีเลยก็ได้ก็จะได้น้ำวุ้นใบเตยสีเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็เทใส่แก้ว ใส่ปริมาณแต่ละชั้นเท่าๆกัน ที่ใส่นี่ก็ประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร ต่อชั้นนะคะ ถาดที่ใส่นี่ก็ สิบคูณสิบ นิ้ว ทำเสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ในถาดได้ทันทีเลยค่ะ พื้นที่ตั้งถาดก็ควรให้เสมอกันด้วยนะคะ ไม่งั้นวุ้นจะไม่เท่ากันวุ้นใบเตยเสร็จแล้วเราก็รีบมาทำวุ้นกะทิกันเลยค่ะ เอาไปตั้งเตาไฟใช้ไฟอ่อน แล้วก็คนไปเรื่อยๆทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนวุ้นเขาเริ่มใสแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือ ให้น้ำตาลทรายกับเกลือละลายดีก่อนนะคะพอเกลือน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ใส่ตัวกะทิลงไปได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆอย่าให้กะทิเขาแตกมันนะคะ ใช้ไฟอ่อน สังเกตยังไงว่ากะทิเขาพอหรือยัง ดูจากขอบหม้อด้านข้างๆ ถ้ากะทิเขาเริ่มเดือด ก็ปิดเตาไฟได้เลยค่ะ พอเคี่ยวเสร็จแล้วก็นำมาใส่แก้วปริมาณเท่ากันคือ สามร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็นำมาเทใส่หน้าวุ้นใบเตย เวลาที่ต้องมาเทใส่หน้าวุ้นใบเตย เพื่อจะให้วุ้นติดกันไม่แยกชั้น จะต้องไม่ให้เขาแห้งแข็งจนเกินไปนะคะ แค่ผิวหน้าวุ้นเขาตึงๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่อยๆเทหน้ากะทิลงไป ถ้ามีฟองก็เกลี่ยๆฟอง ถ้าในระหว่างวุ้นที่รอหยอด เขาเริ่มจะจับตัวเป็นก้อนวุ้นเราสามารถมาละลาย เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็ไปตั้งเตาไฟเคี่ยวได้ค่ะ วุ้นเขาก็จะละลายเนี่ยแตะให้ดูผิวหน้าวุ้นที่จะหยอดได้ก็คือเป็นแบบนี้กระเพื่อมกระเพื่อม ไม่ถึงกับแข็งมากนะคะ หยอดเสร็จเรียบร้อยวุ้นเขาเซตตัวแข็งแล้วเราก็มาตัดแบ่ง ตัดปริมาณชิ้นตามชอบเลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ลองทำดูได้เลยค่ะ สูตรนี้ง่ายมาก จะทำกินทำขายได้เลยนะคะ วุ้นแต่ละชั้นเขาก็จะติดกันดีไม่มีหลุดแนะนำนิดนึง ทำเสร็จแล้วก็ใส่กล่องแช่ไว้ในตู้เย็น แล้วค่อยเอาออกมาทาน จะได้ทานวุ้นหวานเย็นชื่นใจดีค่ะรับรองสูตรนี้ไม่คายน้ำแน่นอนถ้าใครทำตามทุกขั้นตอน แล้วก็ไม่แยกชั้นด้วยค่ะ มาชิมรสชาติกันนะคะ สูตรนี้ไม่หวานมาก ถ้าใครชอบหวานเติมน้ำตาลไปได้อีกค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ